บิ๊กจิ๋วมิลเลนเนียมนะคะ ตัวนี้ร้านจะทำสีนะ เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ สำหรับลูกค้าที่ต้องการไปวิ่งหลังถนนนะคะบิ๊กจิ๋วมิลเลนเนียมที่ร้านราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าไม่ต้องการล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อวง ยี่สิบแปด ใบสามครึ่ง ถ้าเกิดลูกค้าไม่เอาล้อ ราคาลดได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ เดี๋ยวติ๊กติดให้ช่างติดเครื่องให้ เดี๋ยวขอแนะนำตัวโครงก่อนนะคะ พอดีมี
มิเลเนียมแท้ดูไง
อ่ามิเลเนียมแท้ดูยังไง มิเลเนียมแท้ดูที่ปีกเลยค่ะหนึ่งอ่าตัวนี้ด้านข้างนะคะ จะเป็นปีกขึ้นมา อ่า ส่วนที่สองคือตัวถ่ายน้ำมัน อยู่ด้านหน้านะคะ ปี สองพัน นะมิเลเนียมปี สองพัน อ่ามิเลเนียมอีกตัวหนึ่งจะเป็นมิเลเนียมสองพัน สองพันเก้า ตัวถ่ายน้ำมันเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น สองพันเก้า นะ มันจะโดขึ้นมาตรงนี้เลย
น็อต
ตัวน็อตตรงนี้ จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นตัวมิเลเนียมจะเป็นน็อต
อยู่ด้านบนทั้งหมด
ด้านบนหมดเลย ด้านล่างไม่มีเนาะ อ่า นี่ค่ะ
มันจะไม่อยู่ด้านท้าย
อ่า โอเค มันจะไม่มาอยู่ตรงตรงด้านหลังนะคะ อันนี้คือในกรณีถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากทราบมิเลเนียมแท้ไหม นี่นะคะ ตัวนี้มิเลเนียมปี สองพัน นะ ร้านเปลี่ยน อุปกรณ์ให้ใหม่นะคะ ตัวน็อต ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้ บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมปี สองพัน นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เอาล้อทอนล้อออกได้เลยนะคะ รับเองมีส่วนลด